สมาร์ทวอทช์ 3,990 บาท คุณคิดว่าทำอะไรได้บ้าง ในเมื่อ Mibro GS Pro 2 มันทำได้เกินกว่านั้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ track กีฬาหรือว่าสุขภาพแบบละเอียดยิบ การมาพร้อมกับ GPS ความถี่คู่ ที่คุณสามารถนำทางได้อย่างแม่นยำ การโหลด map เนี่ยมาเก็บไว้ที่ตัวสมาร์ทวอทช์แล้วก็ตัวนี้กันน้ำ 5 ATM อีกด้วย ทั้งหมดทั้งปวงในราคา 3,990 บาท มันคุ้มค่ามากจริงๆ วันนี้ทำจะให้พี่เสือเนี่ยไปเล่าให้ทุกคนฟังแบบจัดเต็มว่าเป็นยังไงบ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มในเรื่องของ Design กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ Design มาเป็นหน้าปัดแบบทรงกลมนะครับ จะเป็นทรง Sport แบบนี้เลยนะ ตัวเรือนนะครับเขาทำจากสเตนเลส 316L นะครับที่มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ทนต่อการกัดกร่อนด้วยนะครับ และที่สำคัญน้ำหนักเบานะครับ ใส่สบายนะครับ ไม่ได้รู้สึกหนักข้อมือมากนะครับผม ตัวเรือนเนี่ยเขามีปุ่มหมุน RotatingCrown หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเม็ดมะยมนั่นเองนะครับ ก็สามารถหมุนใช้งานได้จริงนะ ก็สามารถใช้เลื่อนโหมดต่างๆ ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับ volume ก็ใช้ตัวเม็ดมะยมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่างตรงนี้จะเป็นปุ่ม Sport นะครับ สามารถใช้เลือกโหมดกีฬาหรือว่าสลับโหมดต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวนี้เขาให้หน้าจอมาขนาด 1.43 นิ้วนะครับ แล้วก็จอเป็น AMOLED ด้วยนะครับ ตัวหน้าจอคมชัดมากนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสู้แสงได้ดีนะครับ ความสว่างสูงสุดเขาให้มาที่ 1,200 nit เลยนะครับสำหรับสายออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยใช้ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีตัว Ambient Light Sensor นะครับที่จะรับแสงภายนอกแล้วก็มาปรับความสว่างหน้าจอให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับรองรับ Always on Display ด้วยนะครับ ใครชอบก็สามารถเปิดไว้ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้กันน้ำ 5 ATM นะครับสามารถใส่ว่ายน้ำได้เลยนะครับ มาต่อในเรื่องของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อแอปได้นะเขาจะมีแอปของเขาเลยนะครับ ชื่อ หมี่โบ Fit นะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อกับ Google Fit ที่เป็นของ Android ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็น iOS เนี่ยก็ใช้เป็น Apple Health หรือว่าจะเชื่อมต่อแอปสากลทั่วไปอย่าง Strava ก็ได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูในแอปกันหน่อยนะครับ หมี่โบ Fit นะครับ นี่เข้ามาแล้วนะ ก็เขาจะมีการบอกเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องสุขภาพเนาะ เรามาดูตรงนี้ได้ พวกก้าวต่างๆที่เราเดินอะไรแบบนี้เขาก็บันทึกไว้ให้นะครับ อัตราการเต้นหัวใจเขาก็บันทึกไว้นะครับ อันนี้ดูได้เป็นรายวันเลยนะครับ อันนี้เมื่อวานวันนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็มา SpO2 อันนี้วัดไว้นะครับ เมื่อวานนะ วันนี้ยังไม่ได้วัดนะครับ เมื่อวาน 94% นะครับ แล้วก็อันนี้การนอนหลับนะครับ ก็ใส่ไป 2 วันแล้วนะเขาก็จะมีการสรุปให้ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยการนอนหลับ 6 ชั่วโมง 4 นาทีแบบนี้นะครับ ก็จะมีสรุปให้หลับลึกแค่ชั่วโมงจุด48 อะไรแบบนี้นะครับนอนหลับสบาย 2 ชั่วโมง 45 การกรอกตาแบบรวดเร็วระยะหลับฝันนะครับชั่วโมง 31 นะครับ คะแนนรวม 74 คะแนนก็ประมาณ 3 ดาวครึ่งนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แต่ว่ามันจะมีเขาสรุปตรงนี้ให้อีกนะ ก็จะมีการนอนหลับลึกอย่างต่อเนื่องแค่ 60 คะแนนเองก็ถือว่าต่ำเกินไปนะครับ ควรจะอยู่ที่ 70 ถึง 100 อะไรประมาณนี้นะเขาก็จะมีการแนะนำค่ามาตรฐานไว้ด้วยนะครับ การนอนทั้งหมด 6 ชั่วโมง อันนี้ถือว่าปกตินะครับ เพราะอย่างน้อยก็คือ 6-10 ชั่วโมงประมาณนี้เนาะหลับลึกหลับสบายอะไรแบบนี้ อัตราส่วน REM ต่างๆเนี่ยอย่างอื่นก็ปกติจะมีอันแรกที่ต่ำเนาะเราก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในการนอนครั้งต่อไปได้นะครับ นอนให้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้ช่วยให้หลับลึกมากขึ้นคะแนนก็อาจจะขึ้นมาปกติได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการมอนิเตอร์สุขภาพเราได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือการฝึกซ้อมนะครับ แผนการฝึกซ้อมต่างๆ อันนี้ก็คือ 5 กิโลผมลองไปแล้วนะครับ เขาจะมีการบอกให้ เนี่ยวันนี้วิ่งสบายๆ วันนี้พัก แล้วก็อีกวันหนึ่งวิ่งสบายๆ สัปดาห์ที่ 2 เพิ่มความเข้มข้นขึ้นแบบนี้นะเขาก็จะมีการบอกในนี้ก็จะเป็นหน้าการปรับ หน้าอุปกรณ์ต่างๆนะนี่เลือกหน้าปัดอะไรแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หน้าโปรไฟล์สุดท้ายในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของโหมดกีฬากันนะครับ ก็ตัวนี้สามารถที่จะเข้าไปตรงปุ่ม Sport ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปเนี่ยเขาจะมีกีฬาให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ตัวนี้รองรับกีฬากว่า 150 โหมดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งวิ่งเดินปั่นจักรยาน ปีนเขาตีแบดอะไรแบบนี้ก็คือเป็นมาตรฐานทั่วไปมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็กีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับที่แบบเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเขาก็มีใส่มาให้ หรือว่าถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆ เป็นกีฬาที่แปลกมากๆ แบบไม่เคยเห็นมาก่อน เราก็สามารถที่จะใช้ฟรีโหมดได้นะครับในการวัดการออกกำลังกายของเราได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขายังมีระบบตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติด้วยนะครับ สมมุติเวลาเราไปวิ่งหลายคนอาจจะเคยเป็น อย่างผมเนี่ยเป็นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลาไปวิ่งบางทีเราไปถึงเราวอร์มเสร็จปุ๊บเราวิ่งเลย ลืมกดบันทึก ลืมกดแบบเข้าโหมดกีฬาแล้วกดโหมดวิ่ง แล้วก็บันทึกการออกกำลังกายของเราใช่ไหมลืมพอวิ่งไปได้สักพักถึงจะมานึกได้แล้วค่อยมาเปิดอะไรแบบนี้ มันก็จะไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงเนาะตั้งแต่เริ่มต้นอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวเนี้ยก็แก้ปัญหานั้นได้นะครับ เพราะว่าเขามีการตรวจจับให้อัตโนมัติเลย ถ้าเกิดเราเริ่มออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าแก้ปัญหาในส่วนของการลืมบันทึกได้ดีเลยนะครับ เหมาะมากๆสำหรับคนขี้ลืมอย่างผมเนี่ยแหละนะครับ และที่สำคัญนะครับเจ้า Mibro GS Pro 2 ตัวนี้เนี่ยเขามีโหมดไตรกีฬานะครับหรือว่าไตรแอตลอนก็คือเป็นกีฬาที่รวบรวมการวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำไว้ในครั้งเดียวเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายไตรกีฬาแบบนี้นะเหมาะมากๆเลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีระบบที่สลับกิจกรรมให้อัตโนมัติเลยนะครับสมมุติว่าเราไปไตรกีฬาใช่ไหมมันจะมีวิ่งปั่นจักรยานแล้วก็ว่ายน้ำใช่ไหมครับพอเราเลือกโหมดนี้เนี่ยเขาจะทำการสลับให้อัตโนมัติเลย แล้วก็วิเคราะห์สรุปทั้งหมดนะครับรวบรวมไว้มาในผลสรุปเดียวเลยนะครับทำให้เราเห็นภาพรวมชัดเจนนะครับก็ใครที่เป็นสายไตรกีฬานะครับพลาดไม่ได้กับเจ้า Mibro GS Pro 2 ตัวนี้เลยนะฮะ และสิ่งที่ต้องมีควบคู่กันไปสำหรับการออกกำลังกายนะครับนั่นก็คือ GPS นั่นเองนะก็คือเจ้า Mibro GS Pro 2 ตัวนี้เนี่ยเขามีการพัฒนาด้าน GPS นะครับให้มีความแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมนะโดยตัวนี้เนี่ยเขารองรับ Dual Frequency GNSS นะครับก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ในพวกในเมืองที่มีตึกสูงๆเยอะ สมมุติเราไป City Run อะไรแบบนี้นะวิ่งในเมืองตึกสูงๆเยอะๆเนี่ยอาจจะมีการบังสัญญาณอะไรพวกนี้เจ้าระบบ Dual Frequency GNSS เนี่ยก็จะช่วยตรงนี้ได้มากเลยนะครับก็ทำให้จับสัญญาณได้ดีขึ้นแม้ในที่ที่แบบมีตึกสูงบังเยอะๆนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบจัดการเส้นทางเนี่ยตัวนี้เขาก็สามารถวางแผนล่วงหน้าเชื่อมต่อได้ 2 ทางนะครับก็คือทางหนึ่งก็คือผ่านในแอป ก็สามารถที่จะรองรับไฟล์ GPX KML แล้วก็ TCX นะครับที่เป็นไฟล์ที่เราสามารถดาวน์โหลดได้จาก Google Map นะก็เอามาใส่ไว้ในแอปได้นะครับหรือว่าเราจะเลือกในตัวนาฬิกาเลยอ่ะก็สามารถเลือกจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดหมายปลายทางได้นะครับตัวนี้สามารถเก็บเส้นทางล่วงหน้าได้ถึง 10 ไฟล์เลยนะและที่สำคัญตัวนี้ถึงไม่มีสัญญาณก็ยังนำทางได้อยู่นะครับในกรณีที่เราแบบเอาไปเดินป่าหรืออะไรแบบนี้นะแล้วเกิดมันอับสัญญาณจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะนำทางได้นะครับแล้วก็เขามีระบบที่เรียกว่า Intelligent Dynamic Course Correction นะครับที่เขาจะทำการปรับเส้นทางให้อัตโนมัติเลยนะครับกรณีที่เราหลงทางเนี่ยเขาก็จะมีการพาเรากลับเข้าเส้นทางได้นะครับหรือว่าเขาจะทำการหาเส้นทางใหม่แบบเรียลไทม์นะครับให้เรากลับไปที่จุดหมายปลายทางที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้เขาก็มีในเรื่องของการวัดสุขภาพด้วยนะ ซึ่งเขาจะมีโหมดวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ มีโหมดวัด SpO2 หรือว่าออกซิเจนในเลือดนะ แล้วก็ยังมีโหมดวัดความเครียดด้วยนะครับ รวมถึงโหมดพวกการฝึกหายใจต่างๆ แล้วก็โหมดที่เป็น Female Health เนาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็โหมดวัดการนอนหลับของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้โทรออกรับสายได้จากตัวนาฬิกาเลยนะครับ เพราะว่าเขามีไมค์แล้วก็ลำโพงมาให้ในตัวเลยนะครับ สามารถโทรผ่านบลูทูธได้เลยนะ ซึ่งผมได้ทำการทดลองโทรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ ถ้าไม่มีเสียงรบกวนภายนอกเยอะนะครับ ฟังรู้เรื่องคุยกันได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์ที่เป็น 10 Axis นะ ที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับถึง 10 แกนเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือตัว Dual Frequency GNSS นะ ที่เป็นระบบระบุตำแหน่งดาวเทียมความถี่คู่นั่นเองครับ ที่ทำให้การจับสัญญาณได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการวัดค่าต่างๆเนี่ยเขาใช้เซ็นเซอร์ 4 Photo Diode ที่ใช้ในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่า heart rate นะครับ แล้วก็ความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดนะครับ หรือว่า SpO2 นั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เขาให้แบตเตอรี่มาที่ 460 มิลลิแอมป์นะ ถ้าเป็นโหมดการใช้งานประจำวันก็ใช้งานได้ประมาณ 20 วัน แต่ถ้าเป็นโหมดที่ใช้ GPS นะครับ ใช้ GPS ตลอดเวลา เวลาเราไปออกกำลังกายแล้วเราเปิดทิ้งไว้เนี่ย ก็จะอยู่ได้ประมาณ 15-20 ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าเป็นโหมดที่เราเปิดตัว Always on Display ก็จะอยู่ได้ประมาณ 5 วัน แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดแบบ Standby เลยก็จะอยู่ได้ถึง 45 วันเลยนะครับ เหมือนประมาณว่าเราชาร์จไว้แล้วแต่ไม่ได้เอาไปใช้งานอ่ะแบบชาร์จไว้แล้วก็วางทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็จะอยู่ได้ 45 วันเลยนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราเอาไปใช้งานแบบในชีวิตประจำวันใส่เหมือนนาฬิกาทั่วไปเนาะก็อยู่ได้ประมาณ 15-20 วันนะครับแบบไม่ได้ไปออกกำลังกายบ่อย แต่ว่าถ้าเกิดเรามีออกกำลังกายบ้าง เราต้องมีการเปิดการวัดค่าอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันก็จะกินแบตลงไปเรื่อยๆก็อาจจะอยู่ต่ำกว่า 20 วันอะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะโดยรวมก็ถือว่าแบตค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ประมาณ 4-5 วัน 6-7 วันอะไรประมาณนี้แบบใช้วัน 2 วันแล้วหมดก็ยังมีนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เรทราคาประมาณนี้ถือว่าอยู่ได้นานเลยทีเดียวนะครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับจากที่ทดลองใช้งานมาก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้ ฟีเจอร์ครบครันแล้วก็ดีไซน์ทันสมัยมากๆนะครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือ Mibro GS Pro 2 ค่ะกับราคา 3,990 บาทพอมาอยู่บนข้อมืออุ้มเนี่ยจริงๆเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าราคาแค่ประมาณ 4,000 บาทแค่นี้เองสำหรับเองนะคะทั้งฟังก์ชันและความสามารถค่ะเทียบเท่ากับตัว Pro หรือว่าตัว Ultra ของแบรนด์อื่นๆนะกับราคาอาจจะเป็น 10,000 20,000 30,000 ค่ะแถมตัวนี้แน่นอนว่าขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำนะคะของ GPS ที่เป็นแบบว่าแบบคู่เนอะความถี่คู่แล้วก็ในเรื่องของการที่เราสามารถดาวน์โหลด map เนี่ยมาไว้ในตัว smartwatch ได้เรื่องของการออกกำลังกายก็ส่วนหนึ่งนะคะ track ได้ดีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอุ้มเนี่ยจะใช้ในการวัดค่าสุขภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นหัวใจหรือว่า SpO2 ค่ะเรือนนี้ทำได้ดีแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นค่ะก็คือเวลาที่อยู่บนข้อมือตัวนี้เนี่ยมันยังมีความ Sport อยู่ทุกคนแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วนะคะก็ถือว่าเป็น Sport ที่ผู้หญิงสามารถใส่ได้ผู้ชายใส่ดีเนาะหน้าจอขนาดใหญ่ค่ะเม็ดมะยมสามารถหมุนได้จริงกันน้ำ 5 ATM คุณสามารถใส่เนี่ยลงน้ำได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้นะคะก็คือสิ่งที่จะอยู่บนข้อมือของเราวันนี้นะคะผมขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับ Mibro GS Pro 2 ถือว่าเป็นตัวโปรนะคะที่น่าสนใจมากๆสำหรับหมวดที่เป็นสมาร์ทวอทช์ราคาไม่แพงวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ